พี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้นกับวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ ล่าสุดค่ะมื้อวานที่ผ่านมานะคะก็ได้เห็นบอสบิ๊กนะคะ ออกลงข่าวค่ะ บอกว่าด่วน ส่งโต น้องเพลงพิมรดา น้องเพลงพิมรัตดา เข้าโรงพยาบาลด่วนค่ะพี่น้องคะล่าสุดค่ะก็ได้ข่าวมาว่าที่สาเหตุอาการของน้องเพลงที่เป็นนะคะก็คือความดันต่ำ หมอต้องให้น้ำเกลือ สัก3 ชั่วโมงค่ะพี่น้องคะ แล้วแต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นค่ะพี่น้อง ขนาด บ่สำบาย ความดันต่ำเมื่อยต้องให้น้ำเกลือขนาดนั้น แต่ว่าความเป็นศิลปินของน้องเพลงพิมรดาพี่น้องคะถอดสายน้ำเกลือแล้ว มื้อคืนนี้ไปแสดงอยู่แถวมินบุรี ขึ้นทำการแสดงได้เสยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ คือน้องเพลงพิมรดา เพิ่นเป็นศิลปิน มีความคล้ายเคียงกับแม่แพ้วแห้งเด้พี่น้องเพราะว่าหยังใจน้องสู้มาก น้องเพลงเป็นเด็กอายุน้อยก็จริงแต่น้องเป็นคนสู้พี่น้องคะเป็นคนสู้น้องสิเห็นพ่อแม่พี่น้อง FC หน้าเวทีมาให้กำลังใจน้องนี่น้องสิมีกำลังใจแล้วน้องก็สิสู้ในจุดนั้น บ่แปลกพี่น้องคะที่น้องเพลงพิมรดา มีบ้านฮักและก็มีแม่ฮัก มี FC หลายคนที่หลงฮักน้องเพลงพิมรดาค่ะพี่น้องคะแต่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ แสงทองฟินแลนด์ถือว่าช่วงนี้ฮอตแห้งปังแห้งค่ะ ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้ ได้ข่าวว่า คุณครูชินจังค่ะบัดที่นี่คุณครูชินจัง เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็น เมื่อยว่าสั่นค่ะ เป็น ครูชินจังก็มีอาการแบบ วูบนะคะพี่น้องเมื่อยวูบ วูบแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลืออีกคือกันค่ะ พี่น้องคะบางคนก็บอกว่า อีหยังผู้อื่นเพิ่นคือบ่เป็นผู้อื่นเพิ่นคือแสดงได้ แม่นบ่ค่ะในภาพมุมมอง พี่น้องการเป็นหมอร้องหมอลำถ้าเฮาบ่ฝึกมาเป็นระยะยาวเป็นระยะยาวเวลายืดยาวนี่ พี่น้องเอ้ยลองไปเบิ่งเด้อ ยายสิทธิ์เคยไปนำหมอลำบ่แม่นยายสิทธิ์เป็นหมอลำเด้ค่ะ เคยไปนำลูกที่เป็นหมอลำ ค่ะ แล้วแค่3 คืนยายสิทธิ์ก็เกือบวูบคือกันพี่น้องมันเมื่อยเด้ขนาดเฮาบ่ได้แสดงเด้ไปอดหลับอดนอนนี่แหละค่ะ คือยายสิทธิ์ที่เว้าจุดนี้ก็คือ คุณครูชินจังเพิ่นก็เป็นครูเนาะค่ะเพิ่นก็สอนแต่ยามกลางเว็นเนาะสอนแต่ยามกลางเว็นมันงานเวียกงานการกลางเว็นเฮานี่เฮาสู้ได้อยู่แล้วแต่ว่าลองเทิงแสดงเทิงบ่ได้นอนกลางคืนกลางค่ำกลางคืนบ่ได้นอนนี่พี่น้องสอดแจ้งสอดแจ้งงานต่อกันต่อกันเป็นระยะ10มื้อ20มื้อนี่ นี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่า เหนื่อยเห็นไหมพี่น้อง ความเหน็ดเหนื่อยของคนที่บ่ได้ถูกฝึกมา เพราะว่าอย่างคุณครูชินจังสิเพิ่นก็หัวตั้งแต่เขามาอยู่กับค่ายโตเกียวมิวสิคอยู่กับแสงทองฟินแลนด์กับพร้อมน้องซี่แกมนี่เนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะความเพลียความ อาการวูบจังเกิดขึ้นค่ะล่าสุดก็หามโตเขาส่งโรงพยาบาลคือกันค่ะให้น้ำเกลือ โอ้โหถือได้ว่าแสงทองฟินแลนด์ปังแห้ง ปังแห้งแล้วก็ ทำให้ศิลปิน บ่ได้พักได้ผ่อนเลยล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไล่เสียเอารูปคุณครูชินจังนอนให้น้ำเกลือมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ FC พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ ให้กำลังใจทั้งน้องเพลงน้องเพลงนั่นคือ พอตอถอดสายน้ำเกลือน้องเพลงก็ไปแสดงได้แล้วค่ะของมื้อคืนแต่ว่าคุณครูชินจังก็มีแต่คนให้กำลังใจหายไวๆนะคะคุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะหายไวๆด้วยจ้าครูต้องออกกำลังกายหลายๆให้ร่างกายแข็งแรงหายไวๆค่ะ จังสี่ค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าเพิ่นเป็นครูมีวิชาพลงพละก็จริง ลองไปอดนอนเบิ่งพี่น้อง ยายสิเห็นแล้วอีหลีค่ะแล้วการเป็นศิลปินนักร้องหมอลำนี่เพิ่นบ่ได้พักได้ผ่อนเด้ค่ะเพิ่นต้องไปยามกลางคืน ลำเดินทางกลางเว้นกลางคืนแสดงสอดแจ้งแล้วกลางเว้นมันสิได้นอนได้สักเท่าใดคนเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาเว้าถึง ค่ายโตเกียวมิวสิคแสงทองฟินแลนด์ที่มีศิลปินในสังกัดของเพิ่น รับงานแบบหมายถึงว่างานเพิ่นมีตลอดทุกมื้ออยู่แล้วเนาะค่ะค่ะน้องเพลงพิมรดากะให้น้ำเกลือกะหายแล้วนะคะอัปเดตอาการล่าสุดนะคะแล้วคุณครูชินจังกะ อาการคงบ่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะกะถึงมือหมอแล้วกะให้น้ำเกลือ กะคงสิไปพบหน้าพ่อแม่พี่น้องได้ตามปกตินะคะในงานต่อไป ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะนำเรื่องเล่าของแสงทองฟินแลนด์ มาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังมาอัปเดตอาการของสองศิลปินในค่าย แสงทองฟินแลนด์กับค่าย โตเกียวมิวสิคอันเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องเว้าซับไปซับมาก็อันเดียวกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะมาให้กำลังใจน้องเพลงพิมรดาให้สุขภาพแข็งแรงสู่กับงาน ได้ไปหาพ่อแม่พี่น้อง FC นำแม่แพรวทุกๆงานล่ะค่ะเป็นกำลังใจให้ คุณครูชินจังอีกคนหนึ่งค่ะเพราะว่า โตเด่นคือกันเด้ค่ะของ ค่ายแสงทองฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิคเพราะว่า FC แม่ๆของคุณครูนี่มากซะเหลือเกินค่ะ แต่ละงานแต่ละไฟที่ออกไปนะคะพี่น้องคะคุณครูเฮากับโอ้โห แม่ยกแม่ครับ แฟนคลับ FC หลากหลายค่ะ ไปให้กำลังใจ สำหรับ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ ท้ายสุด ยายสิทธิ์กะได้นำเรื่องเล่าวของสองศิลปิน แห่งโตเกียวมิวสิคมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังมาอัปเดตอาการล่าสุดบางคนก็ถามค่ะว่าน้องเพลงเป็นจังไดแน่คุณครูชินจังเป็นจังไดคือเห็นภาพนอนให้น้ำเกลือจังซี่ไหมคะก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสำหรับน้องเพลงกับความดันต่ำนะคะกับหมอให้น้ำเกลือ3ชั่วโมง ถอดสายน้ำเกลือแล้วกับขึ้นเวทีทำการแสดงได้มื้อคืนนี้นะคะ และคุณครูชินจัง เพิ่นกะวูบ คงสิเกิดจากอาการพักผ่อนบ่เพียงพอนั่นแหละค่ะวูบเมื่อยหมอก็ให้น้ำเกลือ พักผ่อน ก็คงสิคืนให้ ความสุขกับพี่กับน้องได้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เป็นห่วงเป็นใยสองศิลปินนี่ก็หายห่วงได้ค่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดต อาการล่าสุดของ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะแพรวพราวแสงทองค่ะ สุดท้ายค่ะพี่น้องคะกะ ฝากเป็นกำลังใจ สำหรับค่ายโตเกียวมิวสิคฝากเป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์นะคะ ศิลปินในสังกัดของพ่อบิ๊กของแม่แพรวค่ะสำหรับฤดูกาลนี้ก็ขอให้ วงของแม่แพรวพ่อบิ๊ก ดังๆ ปังๆ ให้มีพ่อแม่พี่น้อง FC สนับสนุนและก็ฮักแพงกันสีตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์กะนำเรื่องราวข่าวสาร ของสองศิลปินนี้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ